ครับในส่วนของในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับก็ โดยทั่วไปอากาศบ้านเราก็จะมีอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนเป็นพิเศษ นะครับก็ สี่สิบ องศามา เกือบทุกวันนะครับก็ตอนนี้ต้องขอเตือน สำหรับผู้ที่จะต้องมีการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ ให้ความระมัดระวังตัวนะครับโดยเฉพาะไอ้ถ้าเกิดอุณหภูมิ ภายนอกสูงมากๆเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้อุณหภูมิร่างกายเนี่ยร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนนะครับต้องมีการเตรียมตัวนะครับท่านใดที่รู้ว่าจะต้องรู้ล่วงหน้า นะครับว่าจะทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยก็ควรจะเหมือนกับเทรนร่างกายมีการฝึก นะครับก็ไม่ใช่ว่าจุดๆปุ๊บไปออก กลางแจ้งในเวลานานๆนะอาจจะค่อยๆ challenge ไปทีละนิดทีละนิดนะครับและที่สำคัญต้องดื่มน้ำเยอะๆนะครับต้องดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำให้เพียงพอเพราะว่าการดื่มน้ำเนี่ยจะช่วยบรรเทาความร้อนนะครับแล้วน้ำน้ำโดยเหงื่อเนี่ยก็จะช่วยทำให้ พาความร้อนออกจากร่างกาย นะครับ นอกจากนั้นนะครับ นอกจากความร้อนแล้วแดดที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับก็จะมีอันตรายต่อผิวหนังได้นะครับก็ควรจะทาครีมกันแดดหรือว่าใส่เสื้อที่มิดชิดช่วยบังแดดนะครับจะได้ช่วยลดความร้อนนะครับถ้าทำอย่างนี้แล้วยังนอกจากนี้ท่านยังมีอาการ เห็นได้ว่า เวลาออกกลางแจ้งนะครับค่อนข้างร้อนแต่เหงื่อไม่ออกเลยเนี่ย นะครับมีอาการเวียนหัวคลื่นไส้นะครับตาลายอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังนะครับว่าท่านอาจจะมีอาการที่เรียกว่า เป็นลมแดดหรือว่าฮีทสโตรกได้นะครับตรงนี้ก็ให้ฝากช่วยช่วยระมัดระวังนะครับในภาวะที่อากาศร้อนในช่วงนี้ครับ